หุ้นแบงก์การเล่นรอบที่น่าสนใจและความเสี่ยงที่คุณต้องรู้ วันนี้ตลาดหุ้นไทยเคลื่อนไหวอย่างน่าสนใจ เมื่อดัชนีหุ้นลงลึกสุดที่ 1,262 จุด ลบ 6.33 จุด และลุ้นว่าจะหลุดจุดรับทางเทคนิคที่ 1,260 จุด หรือไม่แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือตลาดไม่ได้ถล่มลงแต่กลับทะยานกลับขึ้นมาได้อย่างงดงามที่น่าสนใจคือกลุ่มหุ้นที่นำการฟื้นตัวคือหุ้นกลุ่มพลังงานและธนาคาร ซึ่งเป็นจุดที่ส่วนใหญ่ของนักลงทุนอาจพลาดไป แต่ทำไมหุ้นแบงก์ถึงถูกเล่นรอบบ่อย คำถามนี้อาจทำให้หลายคนกำลังกังวลว่าหุ้นแบงก์มีปัจจัยอะไรหนุนจริง ๆ หรือไม่คำตอบคือไม่ได้มีปัจจัยใหม่ๆ นอกจากการเล่นรอบที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปลายปี 2567 ซึ่งเมื่อราคาหุ้นลงมาถึงจุดรับจะมีแรงซื้อเข้ามา และเมื่อราคาขึ้นไปถึงจุดต้านก็จะมีการขายออกวงเวียนไปเรื่อยๆ แล้วทำไมหุ้นแบงก์ถึงถูกเล่นรอบบ่อย อาจเป็นเพราะว่ากลุ่มหุ้นแบงก์น่าจะเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นๆ หลังจากที่หุ้นแบงก์โดดเด่นหลังจากประกาศงบการเงินงวดไตรมาส 3 68 ออกมาส่วนใหญ่กำไรสุทธิมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดกันไว้นอกจากนี้หุ้นแบงก์ยังมีอัตราการจ่ายเงินปันผลที่น่าสนใจเฉลี่ย 4-8% ต่อปี ซึ่งเป็นเบาะรองรับความเสี่ยงในการลงทุน แต่ความเสี่ยงอยู่ที่ไหน ความเสี่ยงคือรอบในการเล่นหุ้นแบงก์จะอยู่ราวๆ 2-3 วันเท่านั้น บางครั้งอาจสั้นเพียง 2 วัน ซึ่งหมายความว่าหากนักลงทุนพลาดช่วงเวลานี้อาจจะติดดอยได้ง่าย ๆ ตัวอย่างการเล่นรอบกสิกรไทย KBank ราคารอบนี้อาจขึ้นไปถึง 188.50 บาท ที่เป็นแนวต้านใครที่มีต้นทุนต่ำกว่านั้น ก็ควรพิจารณาขายที่บริเวณราคานี้ส่วน SCB ราคาหุ้นยังเคลื่อนไหวในกรอบล่าง 127.00 ถึง 129.00 บาท แต่มีโอกาสถูกลากขึ้นมาเล่นในกรอบบนที่ 129.00 ถึง 132.50 บาท คำถามที่น่าสนใจหากคุณเป็นนักลงทุนที่กำลังมองหาหุ้นที่น่าลงทุนคุณคิดว่าหุ้นแบงก์น่าลงทุนหรือไม่ ทำไม กรุณาแสดงความคิดเห็นในการแสดงความคิดเห็นล่างๆนี้ เพื่อเปิดโอกาสในการสนทนาและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับนักลงทุนอื่นๆ